ออกรถใช้เงิน ห้าพันเก้าร้อย นะคะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าฟังไม่ผิดเลย ออกรถใช้เงิน ห้าพันเก้าร้อย นะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับมิตซูโปรโมชั่นดาวน้อยกับเซลล์ฝนค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่มิตซูงามวงวานนะคะ เป็นสาขาหลักของเซลล์ฝนเองนะคะ วันนี้นะคะก็มาทำตามสัญญานะคะที่จะมา รีวิวนะคะ ตัวรถตัว Special Edition นะคะสำหรับมิราจกับแอททราจนะคะ วันนี้จะเป็นมิราจเอ้ยจะพูดผิดวันนี้จะเป็นแอททราจนะคะ สีแดง two-tone นะคะคราวที่แล้วฝนรีวิวมิราจไปแล้วเนาะคราวนี้จะเป็นแอททราจนะคะ ก็คือสี two-tone เป็นตัว Special Edition ที่มาใหม่เลย ตัวนี้นะคะจะมี สาม สีนะคะ ก็คือสีแดงหลังคาดำสีเหลืองหลังคาดำแล้วก็สีขาวหลังคาดำนะคะ ลูกค้าเนาะก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวฝนจะพามาดูรอบๆคันละกันนะคะว่าที่ว่าแต่งเพิ่มเนี่ยแต่งเพิ่มอะไรบ้างนะคะ จากตัวเก่าเนาะเริ่มจากด้านหน้าเลยค่ะ กระจังหน้าก็จะเป็นสีดำนะคะคันนี้เนาะเป็นกระจังหน้าสีดำขีดแดงนะคะ สีดำขีดแดงเนาะแล้วก็ตัวล้อแม็กค่ะลูกค้าตัวล้อแม็กคันนี้จะเป็นสีดำนะคะ ก็คือถ้าแม็กเดิมเนี่ยก็จะเป็นแม็กเป็นล้อกระทะเนาะแต่ตัวนี้จะเปลี่ยนเป็นแม็กสีดำนะคะ เหมือนที่ฝนบอกเลยก็คือจะแต่งให้ดูวัยรุ่นดูโฉบเฉี่ยวนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ ก็เป็นสีดำเนาะเป็นสีดำหลังคาดำนะคะ ถ้าเป็นสีเหลืองก็กระจกมองข้างดำหลังคาดำนะคะ เนาะตัวข้อไฟท้าย แต่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวเอ่อมันจะเป็นมากับโรงงานเลยค่ะ ตัวไฟท้ายเนี่ยมันจะ ทำให้ดูแบบโฉบเฉี่ยวอะทำให้ดูวัยรุ่นขึ้นอะไรเงี้ยก็จะเป็นสีดำนะคะ คันนี้จะเป็นแอททราจนะคะ เป็นแอททราจเนาะแอททราจกับมิราจต่างกันยังไง ลูกค้าส่วนใหญ่จะถามเครื่องเดียวกันนะคะ body ก็ต่างกันนิดหน่อยนะคะ แต่ตัวมิราจเนี่ยมิราจจะเป็น ห้า ประตูนะคะ ประตูหลังเปิด ห้า ประตู แต่ถ้าเป็นแอททราจเนี่ยจะเป็นกับเป็นเขาเรียกอะไรกระโปรงท้ายแบบนี้ค่ะเขาจะเรียกว่า สี่ ประตูก็คือรถเก๋งนะคะ มันจะเป็นรถเก๋งเนาะค่ะ เดี๋ยวฝนพามาดูด้านในนะคะ ว่าตัวนี้เพิ่มอะไรมาบ้าง หรือแตกต่างจากรุ่นเดิมยังไงบ้างนะคะ แทนแทนลองดูด้านในได้เลยค่ะ ด้านในนะคะ ตัว หุ้มประตูเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นตัวผ้าเหมือนเดิมนะคะ แต่จะเพิ่มเปลี่ยนเป็นลายลายแบบว่าตารางสีแดงนะคะ ก็เพิ่มความสวยงามเนาะเป็นเบาะผ้านะคะคันนี้เนาะเป็นเบาะผ้า ส่วนตัวพวงมาลัยนะคะ ก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ เล่นลายด้วยลาย ได้สีแดงนะคะก็จะดูสวยงามนะคะรถวัยรุ่นเนาะ แล้วก็ตัวหน้าจอยังเหมือนเดิมนะคะแอร์เป็นปรับ manual เหมือนเดิมนะคะเกียร์ออโต้ ค่ะ แล้วตัวกุญแจยังเป็นกุญแจเสียบเหมือนเดิมนะคะกุญแจเสียบแต่ถ้าลูกค้าอยากได้ตัว push start นะคะลูกค้าต้องเพิ่มเป็นรุ่น smart นะคะตัวนั้นจะเป็นตัวท็อปเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมารีวิวรุ่น smart ให้ดูนะคะด้านหลังค่ะลูกค้า ด้านหลังกว้างขวางนะคะคันนี้จะเป็นจริงๆอ่ะมันเป็นรถสี่ที่นั่งห้าที่นั่งใช่ไหมเนาะแต่ผมว่านั่งได้เกินอ่ะคันนี้จุจุมากๆเลยนะคะราคาอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นสามพัน นะคะถือว่าราคานี้สวยงามมากเลยค่ะลูกค้าอ่ะพอจบเรื่องรถแล้วเนาะรีวิวรถประมาณนี้นะคะก็จะเป็นคันนี้เลยนะคะมีสีแดงสีเหลืองสีขาวนะคะเหมือนที่ฝนบอกเนาะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะคุณฝนตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นออกรถใช้เงิน ห้าพันเก้าร้อย นะคะใช่แล้วค่ะลูกค้าฟังไม่ผิดเลยออกรถใช้เงิน ห้าพันเก้าร้อย นะคะจบรับรถจริงได้นะคะ ยอดผ่อนเท่าไหร่ลูกค้าอาจจะคิดว่าโหถ้าดาว ห้าพันเก้าร้อย เนี่ยยอดผ่อนต้องเยอะแน่เลยผ่อนต่อเดือนตกที่ เจ็ดพัน นะคะลูกค้า เจ็ดพัน นะ เจ็ดพัน บาทนะคะแปดสิบสี่งวดสำหรับลูกค้าข้าราชการหรือว่าอาชีพ ทหารตำรวจพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยพวกนี้จะมีสิทธิพิเศษเพิ่มอีกมาอีกนิดหน่อยนะคะลองเข้ามาคุยลองเข้ามาถามโปรโมชั่นกับฝนได้ก่อนนะคะก็อาจจะ มีโปรโมชั่นพิเศษหรือดอกเบี้ยถูกอะไรต่างๆนานานะคะแต่ให้ลูกค้านะคะแยกเป็นสัดส่วนนะถ้าดาวน้อยก็จะผ่อนประมาณนี้นะคะแต่ถ้าอยากผ่อนน้อยกว่านี้ลูกค้าก็ต้องเพิ่มเงินดาวนะคะหรือว่าอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษก็จะเป็นอีกโปรโมชั่นหนึ่งนะคะโปรโมชั่นสมมุติว่าโปรโมชั่นเนี่ยมันจะเอามารวมกันไม่ได้นะคือแยกแยกแยกกันนะคะอยากได้ของแถมเยอะของแถมอะไรเนี่ยเข้ามาคุยกับฝนก่อนได้นะคะถ้ายังไงนะคะก็เดี๋ยวฝนจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะด้านบนนี้เลยนะคะเป็นเบอร์โทรฝนเองนะคะศูนย์ เก้า หก หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สาม หกนะคะหรือว่าลูกค้าไม่สะดวกคุยไม่อยากคุยอยากพิมพ์สะดวกพิมพ์มากกว่าก็ ไอ ดี ไลน์ ได้เลยค่ะ เอ็น ยู เอฟ โอ เอ็น นะคะสองเก้าห้าหกนะคะทักไลน์เข้ามาคุยได้เลยค่ะคุยกันก่อนค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะตอนนี้นะคะเราต้องอ่าการ์ดไม่ตกป้องกันตัวเองนะคะซื้อรถออนไลน์ปลอดภัยที่สุดนะคะ ก็วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามช่อง YouTube มิตซูกับเซลฝนด้วยนะคะพยายามจะเข้ามาทำคลิปเนาะให้ลูกค้าได้ดูรถหลายๆรุ่นนะคะโปรโมชั่นไหนดียังไม่ออกรถเดือนนี้ก็ไม่เป็นไรค่ะออกรถเดือนหน้าหรือจะออกปีหน้าก็ขอให้เข้ามาเป็นลูกค้ากันก่อนนะคะ แล้วก็เอ่อโปรโมชั่นมีหลายตัวรถมีหลายรุ่นนะคะลองเข้ามาคุยเข้ามาทักทายกันก่อนได้นะคะยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
When you kiss me, I know you don't get two fucks, but I still want that. Your savage love. Your savage love, love, love. Your savage love, love, love. You could use me.